กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพยิ่ง กระผมภณณัฏฐ์ ศรีอินทร์สุทธิ์ผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีขออนุญาตหารือกับท่านประธาน2เรื่องเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเรื่องแรกในเรื่องของการขาดโอกาสการเข้าถึงการบริการทางการแพทย์อย่างทันท่วงทีผมได้รับเรื่องเรียนจากพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอไทรน้อยและอำเภอบางบัวทองในเรื่องของการที่จะ refer ผู้ป่วยจากโรงพยาบาลประจำอำเภอไปยังโรงพยาบาลประจำจังหวัดนะครับแต่คำตอบที่ได้รับก็คือการติดขัดในเรื่องของการรับผู้ป่วยนอกเนื่องจากคำตอบที่ได้มาคือโรงพยาบาลไม่มีเตียงพอในส่วนนี้อยากจะฝากท่านประธานถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือกระทรวงสาธารณสุขนะครับในโอกาสข้างหน้าถ้ามีการจัดทำแผนงบประมาณนะครับก็น่าจะบูรณาการในส่วนของการจัดทำแผนในเรื่องของศักยภาพของโรงพยาบาลประจำอำเภอนะครับถ้ามีศักยภาพเพียงพอกระทรวงน่าจะส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์โดยเฉพาะหมอหรือว่าบุคลากรที่สำคัญไปประจำยังโรงพยาบาลประจำอำเภอเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีและเป็นการแบ่งเบาภาระจากโรงพยาบาลประจำจังหวัดนะครับในเรื่องที่2ในเรื่องของคุณภาพน้ำประปาที่ใช้อุปโภคและบริโภคเป็นที่ทราบทั่วกันว่าปีนี้ประเทศไทยประสบภัยแล้งตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนเมษาโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับผมได้มีโอกาสไปให้กำลังใจนะครับเจ้าหน้าที่นะครับในส่วนของการจัดสรรน้ำโดยคุณวิรัตสาธานุวัฒน์หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและบำรุงน้ำพระพิมลนะครับได้รับทราบถึงแนวทางการผันน้ำจากแม่น้ำท่าจีนนะครับลงมาอย่างแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านคลองพญาบลือของพระพิมลนะครับเพื่อลดปัญหาน้ำเค็มที่หนุนเติมมายังสำแลนะครับทำให้น้ำดิบไปทำน้ำประปาดีขึ้นตรงนี้เองนะครับเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยกระทรวงมหาดไทยบูรณาการกับกรมชลประทานในการบริหารจัดการน้ำครั้งต่อไปขอบคุณครับท่านประธาน